แอดเพ็ญลงคลิปไปความฝันของบอสโจคืออะไร ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo ทู ก็ได้ลงคลิปไปนะคะพี่น้องลงคลิปสั้นนะคะลองไปตามเบิ่งก็ได้นะคะ ความฝันของบอสโจคืออะไร ซึ่งก็ถือว่าเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่นะคะพี่น้อง เออ อย่างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อที่ผ่านมาอ่าภาคแรก ภาคแรกอยู่ที่ประมาณร้อยล้าน ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะคะแต่แน่นอนที่สุดว่าผ่านแปดสิบล้านก็จะมีคายอ้อสอง แอดเพ็ญลงไปนะคะพี่น้อง พอแต่ลงไปปุ๊บพี่น้องดีใจบักคักเด้อบาดนี้ ผู้อำนวยการสร้างเพิ่นมากดไลค์ให้พี่น้อง เออ บอสโจมันมากดไลค์ให้กับแอดเพ็ญเออ แล้วบัดนี้เพิ่นยังบ่พอเดะเพิ่นบอกว้าวว้าวพร้อมเดะพี่น้อง เออ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะพี่น้อง ที่ยูทูบเบอร์ช่องน้อยๆจั่งแอดเพ็ญนี่เพิ่นมากดไลค์ให้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นความสุขนะคะพี่น้อง เป็นความสุขทางใจนะ ที่คนที่เราติดตามนะพี่น้อง แล้วก็เว้าถึงอยู่ซุมื้อ เอ่อโดนโดนสิพ้อเพิ่นเทื่อหนึ่งเพราะว่าถ้าเพิ่นมาอุดรก็สิมีโอกาสได้ไปก็ไปก็ได้ไปเจอกันนะคะเทิงอีหล่าน้อยนั่นล่ะนะคะพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องราวของการตามติดชีวิตสาวน้อยเพชรบ้านแพงจนยาวมายาวมาเพิ่นได้สร้างหนังพี่น้อง ที่ลงไปว่าความฝันของบอสโจคืออิหยังนั่น นั่นก็คือความปรารถนานะและคาดหวังว่าจะมีโอกาสสร้างภาพยนตร์นะจากคายอ้อหนึ่งเป็นคายอ้อสองเด้บัดแล้วเพิ่นเองก็ได้ไปเอ่อเปิดตัวพอดีเพิ่นเปิดตัวนะคะพี่น้องพอดีเพิ่นก็เลยเปิดตัวอ่าผู้เขียนบทคนใหม่นะซึ่งผู้เขียนบทคนใหม่นั่นก็คือเอ่อต้องบอกว่าเพิ่นเป็นผู้ที่เขียนบทให้กับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องธี่หยดพี่น้องแอดเพ็ญเองก็บ่ทันได้ไปเบิ่งดอกธี่หยด แต่เพิ่นไปฮอดภาคสามแล้วพี่น้อง ธี่หยดภาคแรกนะพี่น้อง ธี่หยดภาคแรกนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นกวาดกวาดไปหลายกว่าห้าร้อยล้านเลยเด้พี่น้องห้าร้อยล้านเด้พี่น้องมันจั่งต่างกันแท้เด้เดี๋ยวนี้กับร้อยล้านมันไปห้าร้อยล้านมันจะห้าเท่าพู้นเด้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง บัดนี้ธี่หยดสองก็แปดร้อยสิบห้าล้าน บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ณ ตอนนี้ธี่หยดสามนี่ ผู้เขียนบทคนเดียวนี่ล่ะ ผู้เขียนบทคนเดียวกันนี่แหละที่จะมาเขียนให้กับคายอ้อ สอง นะคะ นั่นก็คือดอกเตอร์ก๊อฟนะคะพี่น้อง หรือดอกเตอร์สรรัตน์นะคะ จิระบวรวิสุทธิ์นะคะพี่น้อง นี่คือชื่อเพิ่นเนาะพี่น้อง ชื่อเสียงของการเขียนบทภาพยนตร์นะคะ เฮ็ดให้เพิ่นมีชื่อเสียงบอกว่าระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกเลยทีเดียว นะคะ เพราะว่าชาวต่างชาติหรือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็รู้จักเดะ ภาพยนตร์เรื่องธี่หยดนี่นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็คือคือจั่งคายอ้อนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งเพิ่นก็ให้พี่ให้น้องเพิ่นมาเบิ่ง แม่นบ่ล่ะ ก็บ่แน่ นะคะ เพราะว่า ในส่วนของผู้เขียนบทนี่เพิ่นพยายามที่จะ พัฒนาเจ้าของนะคะด้วยสมกับเพิ่นเป็นด็อกเตอร์นั่นล่ะเนาะ เพิ่นบอกว่ามีโอกาสที่จะย่างไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้ว หนังไทย นะคะ แล้วก็หลายเรื่องที่เพิ่นได้เขียนบทนะคะ บ่ว่าจะเป็น อ่า ธี่หยดพร้อมนะคะพี่น้อง แล้วก็มีอีกหลายเรื่องอะนะนะคะ และที่สำคัญตอนนี้รวมคายอ้อสองเข้าไปด้วยนะคะพี่น้อง เออ ยินดีกับบอสโจล่วงหน้าเลย นะคะ ร้อยล้าน ภาคแรก ส่วนภาคสองนะคะพี่น้อง ภาคแรกเพิ่นก็บอกว่าขนาดสโลแกน ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะพี่น้อง บาดนี้สโลแกนใหม่ รวมไปหลายอย่างกว่าเก่านะคะ นั่นก็คือสโลแกนของภาคสองก็คือ อ่า ดอกเตอร์ก๊อฟ เพิ่นเป็นผู้ คิดเพิ่นเป็นผู้ให้สโลแกนนี้นะคะ นั่นก็คือครูเทพ ครูผี ครูคน พี่น้องมันสิเป็นจั่งใด เอ่อ ครูเทพเกี่ยวอิหยังจั่งใดแบบใดกับคน ถ้าถือเทพแล้วเป็นจั่งใด เออ นี่คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเด้ นี่เพิ่นไกด์ไลน์มาว่าจั่งซั้นเด้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง คาดการณ์ว่าจั่งคิดตามเด้ แม่นบ่ล่ะ แล้วถ้าบอกว่าเป็นครูผีล่ะ ห่าลางคนก็ถือผีอีหลีเด้พี่น้อง เนาะ และสิ่งลี้ลับต่างๆที่ เฮาธรรมดานี่เฮาบ่รู้ เฮาบ่รู้ดอกว่า สิ่งที่เฮาบ่รู้น่ะ เพิ่นรู้ เพิ่นอาจจะเคยได้ยินได้เห็นมาแล้ว แล้วก็เกิดจริงแล้ว เพิ่นก็สิมาลงในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ พี่น้อง ครูเทพเป็นจั่งใด ครูผีเป็นจั่งใด ครูคนเป็นจั่งใด ครูคนก็คือครูธรรมดาย่างดงๆอยู่ล่ะ มีดีมีบ่ดี ดีแบบใดบ่ดีแบบใดสิได้รู้ในหนังเรื่องนี้ล่ะ คายอ้อสองนี่ล่ะเนาะพี่น้อง บอกว่าสุดๆอีหลีนะคะ ต้องบอกว่าสุดจริงคือยังบอสโจเพิ่นว่าน่ะ นี่ แล้วบัดนี้ถ้าบอกว่าหนังคายอ้อ บ่มีโอกาสที่จะย่างก้าวไปฮอดห้าร้อยล้านพันล้านคือหมู่น่ะเพิ่นก็สิบ่รับเดะแม่นบ่ล่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นกล้ารับ แสดงว่าเพิ่นมองเห็นแล้ว ว่าเพิ่นจะเขียนไปในแนวไหน เห็นว่า และที่สำคัญนี่ประวัติของเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นผู้ที่มักเขียนบท มาตั้งแต่อายุสิบห้า แล้วก็เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับพร้อมนั่นหมายความว่าเพิ่นต้อง ค้นค้นคว้า หาเหตุและผล จนฮอดระดับด็อกเตอร์เนาะพี่น้องคอยติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะคะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อสองนะคะขอบคุณสู่ผู้สุคน ที่เขามารับชมนะคะเฮงๆปังๆสู่ผู้สุคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องนะคะอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจทางช่องก็คือซุปเปอร์แตงหรือว่าสักกับเป็นสมาชิกช่องก็แล้วกันนะคะขอบคุณสู่ผู้สุคนค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ